สวัสดีจ้า เมื่อกี้ที่พี่ช้างบอกว่าพี่ช้างมีนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งชอบไปโรงเรียน พี่ช้างขอเปลี่ยนเรื่องนะ ขอเป็นเรื่องนานาชอบไปโรงเรียนแล้วกัน ไปฟังกันเลย นิทานเรื่องนานาชอบไปโรงเรียน เรื่องมีมี่ ภาพ ข้าวเขียว นานาตื่นเต้นดีใจ วันนี้จะได้ไปเรียนหนังสือ นานาคนเก่งรีบถือกระเป๋าหนังสือเตรียมไปโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่มาส่ง นานาพบครูรีบยกมือไหว้ คุณครูยิ้มแย้มแจ่มใส ตอบนานาไปว่า สวัสดีค่ะ นานาเดินมาที่ห้อง เอาขนมมาพร้อมแบ่งปันเพื่อนๆ นานาชอบพูดชอบเล่า นานาชอบเอานิทานมาอ่าน ทุกวันนานาขยันกลายเป็นความผูกพัน นานารักโรงเรียน แงแงแง ฮือฮือฮือ นั่นเสียงอะไรหรือใครร้องไห้กัน หนังสือนิทานฉีกขาดเป็นเศษกระดาษเกิดอะไรขึ้น เด็กๆวิ่งเล่นวุ่นวาย ชนนานาล้มหงาย โอ๊ย นานาเจ็บ นานาเข้มแข็งลุกขึ้น เพื่อนน้ำตาซึมเสียใจขอโทษ นานาใจดีไม่โกรธ นานาไม่โทษ ไม่เป็นอะไรจ้า ยามบ่ายได้หลับพักผ่อน นานาตื่นนอนแสนสบายสดชื่น ตื่นแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ สมองเราผ่อนคลายจะได้เรียนเก่งๆ เลิกเรียนแล้วกล่าวคำอำลา นานาบอกครูว่า สวัสดีค่ะคุณครู ก่อนกลับโบกมือบายบายเพื่อนๆมากมาย นานาคิดถึงจัง อ่าจบแล้วนะคะ มาดูคำที่เด็กๆต้องรู้นะคะ ควรรู้เกี่ยว